เอามีด
มันเป็นธรรมชาติของชีวิต ที่ยังไม่เข้าใจแก่นคน เรียกว่ามีอวิชชา เป็นเครื่องกั้น ตัณหาเป็นเครื่องผูกพันด้วยชีวิตจะเป็นอย่างนี้
อันนี้ขุยมะพร้าวดิน เปลือกมะพร้าวสับนะคะ ผสมกันเลยค่ะ เข้ากันเข้าไป อันนี้เพาะต้นกล้าอ่อนๆจ้า ใช้ขุยมะพร้าวนุ่มๆเยอะๆสักหน่อย ให้มีดินผสมดินให้มีดินจับรากบ้างเวลาเกิดมา ต้นบอนมันติด ก็จะง่าย ต่อการเดินราก ทำให้รากมันนุ่มๆนะคะ เปลือกมะพร้าวก็ แช่น้ำไว้ ก็ได้ เนี่ยเปลือกมะพร้าวเอารองก้นกระถางกันดินออก ก็จะมาเลือกเอาต้นกล้าบอนสีที่มัน พอจะ เนี่ยเอาตัวนี้แหละก่อนไปเลย ไหนมา ชึบแน่กัดสีแล้วนะ เอามาใส่ ภาชนะ เอามีดจิ้มดินเข้าไปก็ประคองปลูกง่ายๆนี่ กดดินให้แน่นแค่นี้เสร็จแล้ว โอเค ปิดฝาไว้เลยค่ะ เป็นการอบนะคะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อย นี่เสร็จละได้อีกแล้วหนึ่งกระถางค่ะแบบนี้เห็นไหม เดี๋ยวนะก็จะมาวางไว้ เดี๋ยวจะเอา ขึ้นมาปลูกนี่แก้ว เพาะไว้แล้ว ก็ ใช้ มีดจิ้มลงไปเลยค่ะ ให้มันเป็นรูตรงกลางนะเนี่ยก็วางลงไป ก็มีดเขี่ยลงไปเบาๆ ไม่ต้องจับดินก็ได้นะคะ แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วก็ ใช้ฝานี้ปิดครอบเข้าไป ง่ายมากเลยตู้อบของแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนเนี่ย นะเสร็จแล้วง่ายมาก <laughs> เราก็ได้ตู้อบแล้ว ข้างล่างก็เจาะอยู่นะ เนี่ยมีรูเจาะอยู่ เนี่ยก็จะเอามา ฝากไว้กับเพื่อนๆเนี่ย ฝากไว้กับเพื่อนๆอันนี้ยังไม่ได้ปิด ตู้อบเลยเอาออกมาปิดก่อน <laughs> ใครไม่มีตู้อบก็ทำตามแม่ใหญ่แอ๊กได้นะคะง่ายๆเนี่ยแก้วซื้อมากิน ของหวานแล้วก็เก็บสะสมเอาไว้ฝามันก็เก็บล้างทำความสะอาดนะกันเชื้อรา <laughs> เนี่ย แค่นี้เองอบทำไมอบไม่ให้ใบมันแห้งมันจะได้โตไวๆนะคะเนี่ยเสร็จละแน่น่ารักไหมคะกระจุ๋มกระจิ๋ม เนี่ยมองเข้าไปข้างในก็เห็นแต่ ถ้าเขาคลายน้ำนะ รุ่งเช้ามาจะมองไม่เห็นเนี่ยนะ ก็เอาไป รวมไว้กับ เพื่อนๆ แน่ น่ารักไหม เดี๋ยวดูต้นต่อไปก่อนนะเนี่ย ต้นเล็กขนาดเนี้ย ก็เอามา เดี๋ยวนะหามุมกล้องให้จะได้เห็น นี่ เอามีดจิ้มเจาะรูลงไปเลยเราไม่ต้องจับดินมากแล้วค่ะเนี่ยแล้วก็วางลงไป แค่นี้ เนี่ยอย่าลืมนะคะแก้ว ซื้อของหวานซื้อขนมมากินแล้วมีประโยชน์มากเลยแต่ละวันน่ะ ก็กดดินลงไป ดินนี้ก็แช่น้ำละ อยู่ตัวแล้วไม่ต้องลดอีกเลยนะคะเนี่ย เอาไว้นู่นแหละจนกว่าจะติด แล้วก็ใช้ฝา ครอบ ง่ายนิดเดียวเองได้ตู้อบง่ายๆแล้วค่ะ อบเพื่อ ไม่ให้หน้าดินมันแห้งเร็ว น่ะ แค่นี้เอง เจ้า น่ารักไหมคะ <laughs> นี่ ได้แล้ว ก็เอาไป รวมไว้กับเพื่อนๆแค่นี้เองค่ะวางไว้ใต้ร่มไม้ชายคา ก็เสร็จแล้วค่ะ น่า <laughs> แม่ใหญ่แอ๊กก็ใช้แก้วขนาดเดียวกันนะคะลอง เดี๋ยวใส่ไป วางเข้าไปเลยเนี่ย เท่านี้น้ำก็ไม่ออก เอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ ในที่ร่มอย่าตากแดดนะคะ น่ารักไหม <laughs> มันก็ทำให้บอนสีเราเจริญเติบโตเร็วค่ะ เดี๋ยวนะ จับยกให้ดู น้ำไม่ออกนะคะ แบบนี้ก็จะอบได้นาน แบบนี้ก็ไม่ต้องรดน้ำอีกเลยนะคะ ปล่อยไว้เลย ชุ่มชื้น ปล่อยให้อากาศมันหมุนเวียนในนี้จนกว่าต้นบอนจะโตขึ้นมาดันฝากล่องแล้วค่อยเปิดฝากล่องออก นะคะ เปิดฝาแก้วออกนะคะ กัดสีตั้งแต่ปลูกใหม่ๆเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวพามาดูชุดนี้นะคะ ชุดนี้เป็นแก้วยาวไม่ได้ปิดฝาอบ แต่เพาะแล้วเอามาวางไว้ เนี่ย ตรงนี้เฉยๆอยู่ใต้ร่มนะคะ นี่ใบล่าง แก่ละ ดึงออก ดึงออกทิ้งเลยค่ะแบบเนี้ย ดึงออกให้เข้าไปเลี้ยง ใบใหม่ เห็นไหมเริ่มเป็นสีแดงตรงนั้นแล้วเริ่มกัด ก็ได้ ทยอยเอามาเรื่อยๆนะคะ ทยอยมาวันละต้นสองต้นสามต้นห้าต้นเอามาจากที่เพาะไว้นะคะ เดือนครึ่งก็ย้ายได้แล้วเนี่ย นี่เพาะติดแล้วนะคะ ก็ให้ดูไปเรื่อยๆนี่ใช้แก้วยาวไม่ได้ปิดฝาไม่มีอะไร รองน้ำก็เอามา รองตรงภาชนะใหญ่ๆรวมกันเลย เดี๋ยวดูต้นนี้ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นี่ เดี๋ยว3ใบ4ใบข้างล่าง เนี่ยเห็นไหมคะ เขาก็จะเริ่มทยอยกัดสีตั้งแต่ต้นเล็กๆแล้วเนี่ยพวกนี้ เป็นลูกไม้นะคะ นี่ต้นสีเหลือง สีเหลืองก็คือเกิดมาก็เป็นสีเหลืองเลยนะคะ นี่ ไม่ใช่ขาดสารอาหารนะคะ <laughs> เป็นสีเหลืองตั้งแต่เกิดเลยค่ะ ก็ใส่อันนี้ไม่ได้ปิดฝาอบนะคะ ชุดนี้แม่ใหญ่เอาก็ปลูก เลียนแบบธรรมชาติ หากระถางไม่ได้ปลูกไม่ทันก็เพาะอนุบาลไว้ในแก้วนี้ก่อน ถ้าเขาโตก็ค่อยๆย้ายไปใส่ กระถางใหญ่เนี่ย อันนี้ก็เตรียมใส่ดินไว้แล้ว แต่ว่ายังไม่มีบอนที่จะมาลง ยังไม่มีลูกบอนที่จะมาลงนะ อันนี้เตรียมไว้เฉยๆเนี่ย ว่างๆ ถ้ามีแก้วก็ล้างทีละใบสองใบก็มาทำแบบนี้ไว้ ถ้ามีบอนมีต้นลูกบอนสีก็จะ เอามาเพาะลงแบบนี้ล่ะค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆ เวลาว่าง นะ พอลูกบอนโตแล้วเราก็ค่อยย้ายออกไปแค่นั้นเองค่ะเนี่ยง่ายไหมปลูกบอนสีประดับบ้าน ใครชอบก็ ลองทำได้นะคะ ไปปรับใช้ได้นะคะที่ แม่ใหญ่แอ๊กทำแบบบ้านๆไม่มีทฤษฎีอะไรมากมายนะคะเนี่ย รอให้โตก่อน แล้วค่อยย้ายไป ใส่กระถางใหญ่ขึ้นเนี่ย รากยังไม่ได้ออกข้างแก้วนะขนาดเนี้ย